ก็ได้
นี่ล่ะค่ะเฮ็ดหมู่นี่ล่ะ
โอ้คือหมานคักแต่วันนี้
เฮียนำหมู่นี่ล่ะมันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดลมเฮ็ด
นี่เบิ่งที่ละเนี่ยเนี่ยนี่เห็นบ่
หายไปเนี่ยได้แล้วได้แต่
หากินง่ายไทยคอว่างเนี่ยเห็นบ่นี่คนสวยวันคออืมออกหากินนี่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 
ได้ละตาหนึงค่ะหนึ่งแล้ว โอ้ยไหลสด
เรามาหากินเลยเอออะไรสดตัวนี่ละเออ
ได้ ได้แล้วล่ะค่ะได้แล้วละชุดหนึงแล้วก็
แต่มัน มาโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
เปิดหน้าแน่เปิด
ถ้าตามมาหอด
โอ้ฮบแต่มาหอดบางทีละคือไหนกินเนี่ยโอ้สุดยอด
หน้าแน่โอ้ย ยังว่าเปิดหน้าจักเที่ย
หาแม่งใบไม้ไม้ไหนนี่ตี
ก็เปิดเลยค่ะว่าจะมาถ่ายล่ะ
เขาสิถ่ายวิดีโอให้
เห็นละโงกก็จะแม่นบ่
จากแล
ลงใน
ลงแถวๆนี้ไล่สดเป็นค่ะ
้วไม่ไม่เปิดคนสวยฮะโอเคโอเค
เก็บเห็ดเก็บหยัง
มาเสียงเพลงเสียงพระเอกสบถ
เออเสียงพระเอกตัว
โอ้ย
หาคู่มือบอลนี่นี่เรื่องไหน
ไม่ หาชั่วโมงค่ะ
โอ้ยละมาประจำล่ะ
ได้คู่มืออยู่บ่ครับ
ในชั่วโมงค่ะ
โอ้เจ้าแต่แต่พ่อใจในป่าดงพงไผ่บ้านเฮาวะ
โอ้ยพอใจค่ะจะเป็นอุดมสมบูรณ์ค่ะ
หากินได้ไงเนาะ
จะเป็นอันบ่อึดบ่อยากอะไรก็ดีมาแน่มาหา
เอ อเข้า
สิเก็บ
มื้ออื่นจังสิหลายเฮ็ดปวกได้มันไป
เข้าป่าก็ได้พักได้เห็ด
ถามกัน
เออเข้าป่าได้พักได้เห็ดลงทงลงท่าก็ได้
ได้ฟังได้เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
กบไปเขียดได้โอ้
ไล่สดกับกรุงเทพ
สุดยอดสุดยอดเลยนะอ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยก็จะหากันย่างเลาะไปอีกเด้อจิวเดี๋ยวจะพากันไปอีกทางฝั่งทางฝั่งทางพุ่นแหละ
ได้แล้วล่ะค่ะกระตาหนึ่ง จ้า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  ค่ะค่ะค่ะ
บางทีอาจจะอ้อมไปพุ่นอีกเนี่ยฮะนี่มัน
อาจารย์มาหยังเนาะอาจารย์เนาะมาหยัง
นี่ก็หาเก็บเห็ดน้ำแน่หากิน
โอ้ยมากินข้าวปลาซื้อดอก
เนี่ย
ข้าวปลาไปน้ำ
ให้ให้
เห็นออกวิทยุมาเก็บเห็ดบ่งูเพิ่นว่าก็เลยมาเบิ่งก็มีคือว่า
อ้าวมีอีหลีแล้วบ่
แสดงว่า
ฟัง
ฟังขึ้น
ได้เว้าเล่นเด้
ฟังอยู่ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่
ฟังขึ้น
ถ่ายจริงเด้นี่
สถานีวิทยุทั้งเฮาเนาะ
จ้าหูอยู่ฟัง
เออ
ผู้พิมพ์ทินอีสานว่าเฮ็ดออกว่าซากันว่าเฮ็ดออกแล้วก็เลยมาเก็บเห็ดเนาะครับมันทำที่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อยู่ค่ะอู้เห็ดออกหลายเด้ โอ้ย หมานค่ะแต่เต้นกับตาค่ะหนึ่งละหนึ่งละแล้วก็ตาหนึ่งค่ะหนึ่งแล้วก็เลยมาอีกกับตาหนึ่ง
โว้หนึ่งมากับตาหนึ่งติไปโอ้เค
โอ ยเอาไปเอาไป
มีแต่เห็ดหลงโงกเห็ดเขาไข่ค่ะ
นี่หากินไงไทยคอว่างครับ